มันฉันถึงเป็นอย่างนี้
อ้าว แล้วนี่มันจะตามมาเปล่าเนี่ย
ไม่มาหรอกลุง ที่นี่มีพระอยู่
มึง ไอ้ปุ๊ มึงคิดว่าพระจะคุ้มครองมึงได้เหรอ มึงอยากลองดีกับกูใช่ไหม กูจะหักคอมึง
เฮ้ยหลวงพ่อ
ไอ้ปุ๊
หลวงพ่อรอด้วย
มึง
ลุง
ลงมา
หลวงพ่อ
มึงจะไปไหน
หลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่อ
กูจะฆ่ามัน
ลุงกำนัน
ไอ้สัตว์
อย่านะ อย่าทำเขา
ฉันจะฆ่ามัน
หลวงพ่อหลวงพ่อเปิดหน่อยหลวงพ่อเปิดหน่อย
เลย
หลวงพ่อ โอ้ยแล้วจะเกี่ยงกันไปถึงไหนมาก่อนหลวงพ่อเร็วเฮ้ย มาแล้วหลวงพ่อ โอ้ยหลวงพ่อ โอ้ยหลวงพ่อ
กูจะฆ่ากู ปล่อยกูนะ
หลวงพ่อเปิดหลวงพ่อเปิดหน่อย
อย่า
โอ้ยไป
ช่วยหน่อยเอากลับ
ไอ้พวกมึงปล่อยกู มึงพวกมึงปล่อยกูเดี๋ยวนี้ ไอ้พี่บ้ามึงปล่อยกู กูจะกระลามัน ไอ้ปล่อยเดี๋ยวนี้นะกูจะหายตัวเดี๋ยว